มันเตะเกียร์ไม่ค่อยลอยเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับน้องๆแต่ว่าก็ถามว่าขี่สนุกไหมก็คือสำหรับรถทริปพี่ก็ว่าสเตอร์นี้ก็ได้เลยก็
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็ต้องนี่เลย เดี๋ยวมาเช็คสภาพรถหน่อยนะครับผมก็คือ เราจะไปทริปกันวันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้เราก็ต้องขอเช็คสภาพความพร้อมของรถหน่อยแล้วกันก็เดี๋ยวไปหาซื้อของ พวก2ทีพวกอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสเตอร์รถด้วยแล้วเดี๋ยวจะพาไป ขี่ดูกันนะครับผมว่าอาการเป็นไงดีขึ้นไหมจากเมื่อก่อนรถผมมันจะ ตันๆท้ายๆน้องๆเห็นไหมแบบมันจะตื้อๆท้ายนะครับซึ่ง เราไปวิ่งทางไกลเงี้ยแล้วถ้าเราขี่อย่างเงี้ยมันไม่ work นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปหาซื้อของมาทำเจ้า น้อง KR กันนะครับผมซึ่งนี่เป็นไงฝาคลิป จับจ้าบบอกเลยก็คือ นี่นะครับผมสำหรับเจ้าน้อง KR ก็ไม่มีอะไรมากนะครับยังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็น้องๆก็เห็นคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่แต่งรถบ้างพี่ก็อยากแต่งอยู่แล้วครับพี่คือเจ้าน้อง KR คันนี้นะถ้าจะทำทั้งทีมันต้องยกเครื่องลงแล้วทำสีโครงใหม่ก่อนนะครับผมอันดับแรกคือเราต้องทำสีโครงก่อนก็เดี๋ยวเราจะพาทำให้ดู เร็วๆนี้นะครับผมสำหรับน้อง KR โครงการมาแล้วก็คือได้เริ่มแน่นอนปีนี้ นี่ ไปเดี๋ยวพาไปชมกันผมก็อันนี้เพิ่งขี่รอบเดียวนะครับผมมันก็อาจจะยังใหม่ๆอยู่ยังอาจจะยังไม่ค่อยรู้แต่ก็ ให้ดูว่ามันเกิดอาการเปลี่ยนสีแล้วนะครับซึ่งมันไม่ได้บางไปจนเกินไปนะครับผมนี่ ให้ดูคร่าวๆ สีหัวเทียนที่น่าใช้สำหรับเจ้า KR ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับของรถผม ก็ถ้าเราวิ่งทริปกลับมารอบหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะครับผมนี่ให้ดูมันเริ่มออกน้ำตาลน้ำตาลนิดๆแล้วนี่ ก็ถือว่าพอดูได้นะครับผม ไม่บางจนเกินไปแล้วก็ไม่ถือว่าหนาจนเกินไปสำหรับรถผมนะครับเนี่ย คาบูรถผมเป็นคาบูเล็กนะครับนี่ให้ดู เสื้อเบิกนะครับผมนี่1855แท้นะครับก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีเทียมไหมคงไม่มีหรอกนะครับน้องๆถ้ามีเทียมนี่ชิบหายเลยนะแต่ว่า เขามีงานเลยนะงานมาเลอินโดหรืออะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมีซื้อก็ซื้อนะครับผม ไหน ไปเดี๋ยวเราไปหาซื้อ อะไรกันก่อนดีวันนี้ คือเราต้องไปซื้อสเตอร์ซื้ออะไรมาเปลี่ยนด้วยนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนอะไรแล้วเดี๋ยวพาไปลอง test ดูก่อนรอบหนึ่งก่อนที่จะไปทริปวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพาไปลองขี่ดูก่อนสักรอบหนึ่งแล้วกัน run-in ก่อน ไปหาซื้อ2ทีด้วย ไปกัน โอเคนะครับสำหรับสเตอร์หลังเราก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไง ล้อหลังก็ไม่ค่อยลื่นนะครับผมเอ้ยถ้าเขาบอกอยากรู้ล้อลื่นไม่ลื่นให้หมุนไปข้างหน้าใช่ไหม เปื้อนหมด นี่ครับ ก็พอดูได้นะครับคือโซ่หย่อนได้แหละเดี๋ยวตั้งโซ่อีกสักนิดหนึ่งนะครับผมสเตอร์ที่จะใช้นะครับเป็นสเตอร์นี่ครับ33ฟันนะข้างหลังนะก็คือลงมาจากเดิมตั้ง2ฟันอะตอนแรกมัน35แล้วก็เป็น33นะครับผมนี่เราก็จะพาไป test กันดูนะครับสำหรับเจ้าสเตอร์33นะครับผมนี่ ส่วน2ทีที่ผมเลือกใช้นะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ว่า คือ มันก็ใช้ดีครับน้องๆนี่แนะนำเป็นตัวนี้นะครับผมก็ คือบางคนเขาจะใช้พวกของแพงกันนะครับผมพวกนั้นเขาใช้ส่วนใหญ่เป็นผสมถังกันเนาะแต่อันนี้เราเติมนะครับผมเดี๋ยวเราจะเติม2ทีเจ้าตัวนี้แหละเขาเรียกอะไร Shark Ranger หรือเปล่าครับใช่ไหม ก็ไม่รู้นะครับผมนี่แต่ผมจะใช้เป็นตัวนี้แหละเนี่ย นี่เดี๋ยวเราเติม2ทีแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลอง test กันดูนะครับว่าเปลี่ยนสเตอร์แล้วเป็นยังไงนะครับผมสำหรับน้อง KR ของพี่นะครับผมก็คือ ถ้ามันจะยานมันก็ยานเพราะพี่เองนะครับผมไม่ได้ยานเพราะใครนะครับเพราะว่าตอนแรกมันตันอันนี้ก็น่าจะย่อนๆหน่อยแหละนิดหนึ่งเนาะไปเดี๋ยวขอเติม2ทีแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ได้ทำการเติม2ทีและอย่างอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ติดเครื่องกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาไป test ดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เปิดก๊อกแล้ว มา โอ้ยโอ้โห ลืมจุกอุดท่อว่าอยู่รถเงียบจังเลยเมื่อกี้ ก็ว่าอยู่ทำไมรถมันเงียบๆเนาะเมื่อกี้เนาะติดจุกอุดท่อนะครับผมไป เดี๋ยวเราพาไปขี่เล่นกันนะครับผมว่าสเตอร์นี้จะเป็นยังไงมั่งเนาะ หรือจะขี่ลงสระนี้เลยเปล่าวะ ไปเดี๋ยวพาไปขี่เล่นดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปขี่เล่นกันดูนะครับผมนอกเมืองนะครับผมซึ่ง รถผมนะครับก็ มันก็เสียงดังพอสมควรนะครับผมฉะนั้นเราขี่เราอย่าไปแซดกันในเมืองมากเลยนะครับผมพยายามไปแซดตรงนอกเมืองดีกว่าโล่งๆหน่อยแล้วกัน ก็เดี๋ยวพาไปขี่ดูกันนะครับว่าเกียร์5เกียร์6มันจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งตอนนี้ที่ขี่ช้าๆนะครับความรู้สึกก็คือดีกว่าเดิมแหละก็คือ แบบ มันรู้สึกแบบว่าขี่มันยานกว่าเดิมอ่ะมันก็ไม่อาจจะไม่สบายเท่าไหร่นะครับผมอาจจะต้องแบบว่าถ้าเกียร์5เกียร์6ถ้าจะใช้ก็คือต้องหมอบตลอดทางเลยนะครับผม ก็เดี๋ยว ผมขอ test เป็นการแบบว่า ขี่แบบนั่งขับนิ่มๆเรื่อยๆก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยลอง test แบบลองหมอบดูแต่ว่าความจริงนะครับผมชอบโดดนอนมากเลยนะครับแต่ว่า ถ้าโดดนอนก็มันก็ สว่างไปนะครับตอนนี้ไม่อยาก test แบบว่าโดดนอนนะครับผมมาคนเดียวด้วยถ้าโดดนอนมีเพื่อนโดดก็จะไปโดดอยู่นะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะ test ไอ จากลงสะพานไปฝั่งนู้นนะครับผม เพราะว่าเราขี่เรารู้ว่ามันตันนะตอนลงสะพานฝั่งนู้น นี่ ก็โล่งๆหน่อยแล้วกัน รถเพิ่งติดเครื่องนะครับผมอาจจะมีอาการอ้วกบ้าง เอ้ยยาวกว่าเดิมดิดูดิดูดิ อันนี้นั่งขับนะครับผม ก็ยานเลยแหละ แต่ว่าถ้าหมอบก็น่าจะมันแหละ อุ้ยสาวสาว สาวสาวเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่า ไปเดี๋ยวเราไปลองหมอบดูขากลับ พระ ห้า โอ้เกียร์ห้าโคตรยาวอ่ะ หกครับหกแล้วหกแล้ว คือดูการแช่นะครับว่ารถพี่แช่ได้ไกลไหม ซึ่งรถผมเป็นไฟเดิมนะครับก็เลยมันก็เลยแช่ได้ไกลๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าทำไฟแดดก็แช่ได้นะครับผมแต่ผมยังไม่ได้ทำนะครับก็เดี๋ยว น้องๆก็อยากดูเป็นไฟแดดคาบูใหญ่น้ำมันออกเทนหรือยังก็พี่ก็มีโครงการที่อยากจะทำเจ้าน้อง KR อยู่นะครับแต่ว่ารอก่อนรอจักหน่อยก่อนนะครับผมก็ได้เห็นแน่นอนแหละ เดี๋ยวขอเบิ้ลดูอาการรถสักนิดหนึ่งนะครับว่ามันพอจะไปออกทริปได้ไหมคือรถเราจอดนะครับผมไม่ค่อยได้ขี่เลยครับเนี่ย นี่ครับสมัยตอนเป็นวัยรุ่นผมก็เคยมาพ่นกำแพงอย่างนี้นะครับแต่ว่าเขาคงลบออกไปแล้วแหละของผมนานแล้ว อันนี้เขาเรียกอะไรวะ น้ำมันลงเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือได้แล้วจำไม่ได้ ดูน้ำมันออก โอ้โห คือต้องเปิดหน้าจะได้เปิดอากาศเพิ่มนะครับเพราะน้ำมันออกแบบ ยังไงอะออกโหดเลยอะ แต่น้ำมันนมหนูเบอร์นี้น่าจะพอดีแล้วนะครับผมสำหรับผมขี่นะ ไป เดี๋ยวขอไปลองเช็ดอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน คือเราจะเอารถไปไหนเราต้องมีความพร้อมนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละได้ตึงโซ่ก่อนเลยอันดับแรก มันเตะเกียร์ไม่ค่อยลอยเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับน้องๆแต่ว่าก็ถามว่าขี่สนุกไหมก็คือสำหรับรถทริปพี่ก็ว่าสเตอร์นี้ก็ได้เลยก็พอดีแล้ว อาจจะย่อนๆยานๆนิดหนึ่งอย่าว่ากันนะครับมันเป็นรถวิ่งทางไกลไงเราก็ต้องอย่างนี้แหละ เขาตื่นไปทำงานกันนะครับแต่ผมมาตื่นขับรถเล่นนะครับก็แปลกดีเนาะ แก๊ปยังรอ สุดยอดเลย125สีเขียวจี๊ดนะครับน้องๆดูยังรอ ไปเดี๋ยวเรากลับเอารถไปเก็บกันก่อนอันดับแรก ก็คือใครที่อยากชมคลิปไปทริปนะครับก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยว พาเอาเจ้าน้องนี่ไปออกคลิปดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงเนาะ จะวิ่งได้หรือเปล่าเนาะ คือเราไม่ต้องเน้นแรงนะครับการไปทริปนะครับผม เน้นไปแล้วกลับได้นะครับไม่ต้องเป็นภาระใครนั่นแหละคือรถทริปที่สมบูรณ์นะครับผม บางคนแรงก็แรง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 แต่ว่าพังพังพังแต่ผมชอบนะครับรถแรงไม่ใช่ว่าผมเหยียดรถแรงนะครับคือผมชอบมากเลยน้ำมันออกเทนนี่ไฟดงไฟแดดนี่แบบ ผมก็อยากทำนะแต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วคุณต้องมีเงินซ่อมรถนะครับ ผมบอกตรงๆว่า มัน จะพูดว่ารถมันพังบ่อยก็เดี๋ยวจะไปโดนรถคันที่แบบว่าเหนียวๆนะครับผมก็ ผมเห็นมาหลายคันที่อยู่ด้วยกันนะก็คือแม่งมัน ยังไงอ่ะคือมัน ต้องดูแล service รถบ่อยอ่ะก็เลยแบบยังไม่พร้อมนะครับที่จะทำอย่างนั้นก็เดี๋ยวขอขี่เล่นๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับผม ไปสำหรับวันนี้ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนออกคลิปเลยแล้วกันก็ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวต้อง ไปคุยกับไอ้หนุ่มด้วยว่าออกตอนไหนอะไรกันยังไงนะครับผมนี่ แต่สำหรับคนนี้ก็ถือว่าเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วแหละไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.